สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ก็เชลซีก็เปิดบ้านเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันไป 0-0 นะครับ ก็วันนี้ก็ ถึงแม้จะแข่งตีหนึ่งนะ ก็พยายามตั้งใจดูนะครับ ดูถึงเกี่ยวกับรายละเอียดของเกมอะไรต่างๆนะครับ ว่าโทมัส ทูเคิลเนี่ย ในการลงคุมทีมนัดแรกนะครับ การซ้อมแค่1 session เท่านั้นนะครับ ว่าจะ สร้างผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถือว่าสอบผ่านมากนะครับ เล่นบอลมีทรงมาก แล้วก็เล่นบอลลักษณะแบบ มี ทำชิ่งอะไรกันนะครับ ก็ตามสไตล์ที่ทางโทมัส ทูเคิลเขาเคยทำทีมอย่างพวกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างเปเชอะไรแบบนี้ครับ คือ อย่างที่เขา พูดก่อนเกมเลยครับ ก่อนเกมประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้นะ ที่แบบว่าให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยแบบให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาบอกว่า พอ1ชั่วโมงเนี่ยพอรายชื่อมันออกมาเนี่ยเขาก็เลยตอบนักข่าวไปว่าแบบคือครั้งนี้ก็คือซ้อมแค่ session เดียวนะครับ แล้วก็ เขาก็เลยเลือกลูกทีมในการลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเนี่ยก็คือแบบใช้ประสบการณ์แล้วกันนะครับ อายุมากหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เราไปดูรายชื่อนะครับ ก็เนี่ยส่งมานะครับ โอ้โหแบบ คือตอนแรกจัดทีมมาทุกคนเข้าใจว่าเล่นเป็น 4-2-3-1 หรือเปล่านะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทางสื่อ เขารายงานก่อนหน้านั้นว่า เชลซีจะเล่นหลัง3แล้วก็เล่นอย่างนั้นจริงๆนะครับ โดยมีเมนดี้เป็นผู้รักษาตัววันนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรครับนอกจาก ลูกนั้นที่ ผมไม่แน่ใจว่าใคร งัดข้ามหัวนะ ผมลืมไปแล้วนะครับนะเกือบได้ประตูลูกนั้นนะครับ แต่ไม่รู้พอเช็ค VR มันจะมีจังหวะล้ำหน้าหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ ใกล้เคียงของสุดของวูฟเขาแหละทั้งเกมนะครับ นะ แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งที่ทางมงนะที่แบบวูฟขึ้นมาในช่วงครึ่งแรกอ่ะบุกขึ้นมาแล้วมงโล่งๆนะครับ แต่ว่าก็มงไม่ดีนะครับ นั่นนะคือจังหวะที่วูฟหวาดเสียวแค่นั้นนะครับทั้งเกมนะครับ แต่เชลซีเนี่ยครึ่งแรกเริ่มมาคือเล่นระบบหลัง3นะครับ ก็รูดิเกอร์ซิลวาและอัสปิเกต้ายืนเป็น3เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ3เซนเตอร์นะครับ กลายเป็นว่าเบนชิเวลเล่นวิงแบ็กซ้าย คารามาสานโอดอยเป็นวิงแบ็กขวานะครับ จอร์จินโญ่ โควาซิชยืนคู่กันนะครับ ซีเยตกับฮาแวร์ตยืน <coughs> อยู่ด้านหลังชิลูนะครับ วันนี้เลือกชิลูเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ โอเคนะ รูปเกมโดยรวมเนี่ย พอเราดูแผนแบบนี้ไปนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเชลซีพยายามบุกใส่ด้วยบอลที่เร็วนะครับ แบบบอลทำจังหวะกันชิ่งกันซีเยตอยู่ตรงกลางเลยฮาแวร์ตโยไปริมเส้นประสานงานกับทาง อัสปิลิเกต้าบ้างนะครับหรือโอดอยแบบคือสลับกันเลยบางทีซีเยตโยกไปแล้วก็ไปขึ้นกับเบนชีเวลแล้วไฮฮาวเวสกับเบนชีเวลประสานงานกันอะไรเงี้ยคือซีเยตจะวิ่งแบบอิสระนะครับโอดอยก็ประสานงานซีเยตบ้างจอร์จินโยโควาซิชจะยืน2ตรงกลางเลยนะครับ2มิดฟิลด์ที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับคือยืนแบบนั้นเป็นแบบคือจอร์จินโยจะ ยืนขยับนิดๆหน่อยแต่โควาซิชเนี่ยพยายามเลี้ยงเองบ้างส่งบอลบ้างอะไรบ้างนะครับคือเลี้ยง กินตัวอะไรแบบนี้คือแบบว่าเลี้ยงล็อกหลบ ผู้นักเตะของวูฟอะไรเงี้ยวูฟอ่ะคือเล่นแบบหลัง5คน ปราการแรก5คนปราการที่2 4คนแล้วก็ทิ้งรู้สึกจะทิ้งเนโต้คนเดียวมั้งนะครับ ไม่เนโต้ก็โพเดนส์อะไรเงี้ยผม น่าจะเป็นโพเดนส์นะเพราะว่าเนโต้จะเล่นริมเส้นนะครับโพเดนส์นะครับโพเดนส์ ทิ้งกองหน้าไว้คนเดียวนะครับ ก็แบบว่า เขา เกมเนี่ยคือบูฟเขาผลงานไม่ดีผมเลยเชื่อว่าทาง นูโน เอสปิริโตซันโตเขา เล่นรัดกุมไว้ก่อนเล่นรับแล้วรอสวนนะครับเล่นแบบไม่เสียประตูไว้ก่อนนะครับมาเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ก็เลยผมเลยเข้าใจว่า พอเล่นไปสัก25นาทีไปแล้วอ่ะเชลซีเริ่มเจาะไม่เข้าเนี่ยก็ คือเขาก็พยายามแต่ก็มีจังหวะที่คายฮาวเวสคือวันนี้คายฮาวเวสพยายามจะมีส่วนร่วมกับทีมนะครับเยอะนะครับจะแบบพยายามแต่ วันนี้ผมประทับใจคารามาโซโนดอยมากนะครับประทับใจมากคือเป็นเกมที่พอเราเขาลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วเล่นแบบเล่นดีนะครับ ถ้าเลือกได้ Man of the Match ผมให้โอดอยนะครับแต่คนที่ทำให้เชลซีพอทั้งเกมนะครับเพราะมันจบ 0-0 นะครับพอก็คือครึ่งแรกมันก็พยายามบุกใส่แต่ครึ่งหลังเนี่ยมีจังหวะที่เข้าทำหลากหลายขึ้นนะครับ มีการเปิดบอลบ้างมีการเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ ทำชิ่งออกริมเส้นแล้วเปิดหรือเลี้ยง ตัดเข้าในอะไรบ้างนะครับ พอตั้งแต่ช่วงที่เชลซีเปลี่ยนตัวนะครับพอเหลือ15นาทีสุดท้ายนะครับพูลิซิชมาแทนเบนชิลวันนี้เบนชิเวลเล่นต่ำกว่ามาตรฐานคือเข้าใจแล้วเขาไปเล่นวิงแบ็กซ้ายก็เลย อาจจะไม่ดีเท่าที่แบบว่าเขาประจำการแบบเล่นหลัง4คนนะครับคือเล่นวิงแบ็กอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ถนัดอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ โอเคนะครับถือว่าแบบ ยังคือแบบจังหวะยังช้าไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับเบนชิเวลสำหรับเบนชิเวลนะ ก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออกไปเอาพูลิซิชลงมาแทมมี่แทนโอลิเวียชิลูนะครับ นะ แล้วก็ให้หลังจากนั้นประมาณ5นาทีก็ส่งเมสันเมาส์แทนฮาคิมซีเยตวันนี้คือเหมือนเป็นตัว playmaker แบบจ่ายบอลเฉยๆไม่มีเลี้ยงกินตัวนะครับไม่มีเลี้ยงอะไร1ต่อ1พยายามจ่ายบอลนะครับจ่ายบอลมีจังหวะครึ่งแรกที่จ่ายบอลทะลุช่องให้โอดอยหลุดไปนะครับ นะจ่ายสวยๆเยอะนะครับซีเยแต่ คือเวลาเล่นหลัง3เนี่ยเวลาเล่นวิงแบ็กมันต้องเร็วนะครับ จำได้นะครับว่า เหมือนตอนที่ คอนเต้คุมทีมอะ วิงแบ็กจะเป็นอลองโซกับทางวิกเตอร์โมเสสมันจะเป็นตัวที่แบบว่าเร็วนะครับใช้ความเร็วนะครับ แต่วันนี้ซีเยตคือมันไม่ได้มีความเร็วแต่เขาจ่ายบอลดีแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยทำให้คายฮาวเวิร์ดโยกซ้ายโยกขวาไปเรื่อยๆแต่ จะเยอะคือประสานงานกับทางเบนชิเวลก็เลยเปลี่ยนเอาเบนชิเวลออกนะครับเอาคริสเตียนพูลิสิตมา สลับเลยครับเอาโอดอยไปยืนซ้ายพูลิสิตยืนขวา เกมเปลี่ยนเลยครับคือแบบ โอดอยโดดเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ยิ่งเมสันเมาส์โอ้โหวันนี้ คือ10กว่านาทีที่เมสันเมาส์ลงสนาม ทำให้เกมรุกเชลซีจัดจ้านกว่าเดิมเลยนะครับ คือผมเชื่อว่าทูเคิลถ้าสมมุติเล่นแผนแบบเนี้ยทูเคิลเขาจะรู้เลยว่าเขาจะส่งใครลงนะครับ เขาเริ่มเห็นแล้วนะครับ นะว่าจะเล่นยังไงแต่ ผมว่าพอไปเรื่อยๆทูเคิลเขาจะพยายามปรับให้เชลซีเล่นแผนแบบปกติอ่ะ 4-3-3 4-2-3-1 หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ หลัง3บ้างอะไรบ้างคือจะพยายามสลับไปนะครับเขาจะพยายามหาแผนที่ เข้ากับทีมที่แบบนักเตะชุดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับสำหรับตลาดนักเตะของเชลซีนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย วันนี้คือแบบ ทางบิลลี่กิลมอร์ไม่มีชื่อเลยนะครับก็เลยแบบ เป็นที่เข้าใจกันนะว่าบิลลี่กิลมอร์ผมว่าน่าจะปล่อยยืมตัวนะครับเท่าที่ได้ดูจากสื่อนะครับ น่าจะปล่อยแบบยืมตัวนะครับ ก็เลยจบแบ่งแต้มกันไปนะครับก็มีช่วง ก่อนเป่านกหวีดหมดเวลาที่เปิดเตะมุมนะครับไคฮาแวร์ตซ์มงแล้วไปติด ทางด้านของ วิลเลียนโฮเซ่นะครับก็คือเป็นกองหน้าตัวใหม่ที่วูฟเซนเข้ามานะครับยืมตัวมานะครับน่าจะยืมตัวมานะครับของเรอัลโซเซดัดนะครับ น่าเสียดายแล้วคือกลุ่มหน้าเลยครับคือไคฮาแวร์ตซ์คือมงตรงนั้นไปอ่ะก็ไม่แน่นะครับว่าทางหลุยส์ปาติซิโอจะรับได้หรือเปล่านะครับคือมงดีนะครับมงดีแต่ว่าไปติดหัวพอดีเลยนะครับก็เลย พลาดโอกาสได้ประตูไปก็เลย คือวันนี้ผมเลยคิดว่ามันยังพูดอะไรมากไม่ได้จริงๆนะครับก็เลยแต่ว่าทรงบอลเนี่ยโอเคเริ่มเห็นบ้างนะครับว่าแบบเชลซี ไม่ได้เล่นบอลช้าเหมือนสมัยแลมพาร์ดนะที่แบบว่า ถ้าขึ้นเกมไม่ได้นะครับเบนชิเวลหรือลีสเจมอะไรก็เปิดนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่เปิดนะครับ ก็ ไปดูสถิตินะหลังเกม ก็คือ เหมือนนิซ่าคิงเซล่าเขาลงไว้นะว่าทางเชลซีเขาทำลายสถิติไป2อันนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะ นะครับก็ คือเขาใช้คำว่า side broke to PL record tonight เลยนะครับก็คือ ครองบอลมากที่สุดคือทำลายสถิติคือผู้จัดการทีมที่เข้ามาคุมทีมใหม่นะครับ ครองบอลสูงถึง 78.9% นะครับเนี่ยก็ดูตามเนี่ยนะครับ 78.9% นะครับแล้วก็พาสบอลมากนะครับพาสบอลมากกว่า820ครั้งเลยนะครับก็คือ888 87ครั้งเนี่ยครับ จับบอลโอ้โหเป็นพันเลยครับก็คือพอผมไปดูเปรียบเทียบกับอีกคู่หนึ่งอ่ะที่ แมนซิตี้เปิดบ้านถล่มเวสต์บอมไปอ่ะ เท่านี้ประมาณเนี่ยเป็นพันอย่างเงี้ยแหละครับแต่ว่าผม ลืมไปแล้วนะว่าพันเท่าไหร่นะแต่ว่าพาสบอลก็887นะครับ โหเยอะมากนะครับก็คือแบบ เชื่อเลยครับเวลาเชลซีเสียบอลในเกมอ่ะ press มีอยู่จังหวะหนึ่งที่โควาซิชคายฮาแวร์ตแล้วก็เบนชิเวลแย่งตรงนั้นเลย น่าจะเป็นเนโต้นะแบบลุม3คนแล้วก็แย่งบอลกลับมานะครับ คือเห็นได้น้อยนะครับในช่วงที่แลมพาร์ดคุมทีมไปแต่ว่าโทมัสทูเคิลทำให้เห็นนะครับดูสถิตินิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับโอกาสยิง14เข้ากรอบ5นะครับของบอล 78.9% นะครับ จับบอล 1,036 นะครับแล้วก็ผ่านบอล887 ครั้งนะครับแท็กเกอร์15ก็ ประมาณนั้นเลยนะครับโอเคครับก็นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch ของ ผมในวันนี้นะก็ คือ เลยแบบมันยังพูดอะไรมากไม่ได้จริงๆนะครับก็แบบซ้อม session เดียวแต่ทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากนะผมถือว่าสอบผ่านแหละเต็มร้อยผมให้80คะแนนเลยนะครับแบบคะแนนเต็มร้อยนะเต็ม10อ่ะคะแนนเต็ม10ผมให้8เลยนะครับโดยรวมแล้วผมเลือกนะครับจิ้มเลยว่า Man of the Match ก็คือคารามาสันโอดอยส่วนคนที่สร้างอิทธิพลในเกมรุกมากถึงแม้ใช้เวลาน้อยนิดเดียวก็คือเมสันเมาส์กับทางคริสเตียนพูลิซิชนะครับ ยังไงก็ติดตามมันต่อไปครับเดี๋ยวเจอกับเบอร์ลี่อีกนะไม่รู้เบอร์ลี่จะรับอย่างนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็ก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับยังไงฝากช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยในอ้อมกอดของแฟนเชลซีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ